เข้าแล้วค่ะสำหรับรถแทรกเตอร์ของซูมไลออน 110 แรงมาแล้วนะคะ รุ่น RN 1104 Pro ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ common rail นะคะ มีเทอร์โบชาร์จด้วยค่ะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ รุ่นนี้นะคะถังน้ำมันนะคะจะอยู่ด้านล่างนะคะ เป็นถังน้ำมันเหล็กนะคะ สามารถจุน้ำมันได้ถึง 150 ลิตรเลยค่ะ ส่วนถังลมนะคะ ขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ อยู่ด้านข้าง กระบอกนะคะ หางยกก็เป็นกระบอกไฮดรอลิกคู่นะคะ ช่วยกันยกนะคะล้อยางด้านหน้านะคะ ขนาดจะอยู่ที่ 12.4 ขอบ 24 ค่ะล้อยางด้านหลังก็อยู่ที่ 16.9 ขอบ 34 ค่ะ จะมีเวทถ่วงล้อให้ด้วยนะคะ ด้านหลังข้างละ 80 กิโลค่ะ หน้าจอนะคะจะเป็นแบบดิจิตอลนะคะ ขนาด 4.3 นิ้วค่ะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ สามารถปรับได้ถึง 2 ระดับด้วยกันเลยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นระบบคันยกต่างๆของรถแทรกเตอร์นะคะ ถ้าหากท่านใดนะคะสนใจสินค้า อยากเข้ามาดูก็เข้ามาดูได้ที่บริษัทช้างแทรกเตอร์สุพรรณบุรี หรือโทรสอบถามข้อมูลกับน้องโบได้ที่เบอร์ 0988250045 ตอนนี้น้องโบจัดโปรมากมายเลยนะคะ